โอกาสนี้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เป็นประธานมอบนโยบายการฝึกทหารใหม่ ประจำปี 2568 ผลัดที่ 2 แก่ผู้ฝึก ผู้ช่วยผู้ฝึก ครูนายสิบและครูทหารใหม่ทุกนาย ก่อนจะมีการรับทหารใหม่เข้าหน่วยในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เพื่อให้หน่วยฝึกทหารใหม่ได้มีความเข้าใจและยึดถือแนวทางตามระเบียบ และหลักสูตรปฏิบัติการฝึกทหารใหม่ได้อย่างถูกต้อง สอดรับกับนโยบายการฝึก ให้เกิดความเรียบร้อย สร้างทัศนคติ ปรับเปลี่ยนความคิดให้ทันสมัย สร้างคนให้มีวินัย สร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ โดยปราศจากเงื่อนไข เกิดความสูญเสียบาดเจ็บ และเกิดความภาคภูมิใจแก่น้องๆทหาร ตลอดจนครอบครัวค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้กล่าวว่าตามนโยบายของกองทัพบก ต้องสร้างความเข้าใจต่อสภาพแวดล้อมและความคิดของคนในปัจจุบัน ในเรื่องของการฝึกทหารใหม่ และจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดให้น้องๆจากบุคคลพลเรือน เป็นผู้ที่มีวินัยมีความสามารถทางทหาร เกิดความภาคภูมิใจเมื่อเข้ามาในกองทัพแล้ว สำหรับผู้ฝึกค่ะไปจนถึงผู้บังคับบัญชาทุกระดับ จะต้องยึดถือระเบียบคำสั่งวินัยและข้อบังคับอย่างเคร่งครัด สิ่งสำคัญคือจะต้องใส่ใจต่อการตรวจสอบสภาวะจิตใจ สภาวะร่างกายและองค์ประกอบอื่นๆ และถ่ายทอดให้กับน้องๆด้วยความอบอุ่นประทับใจค่ะ รวมทั้งจะต้องมีการส่งเสริมและผลักดันความถนัดของแต่ละคนนะคะ เพื่อที่จะได้ออกไปมีอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับตนเองในอนาคตหลังจากที่ปลดประจำการด้วยค่ะ